สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมา ย้ายผักก้านจองค่ะ ย้ายแบ่งปลูกกระถางใหม่นะคะ เป็นการขยายพันธุ์เพิ่มเติมจ้าเพื่อนๆนี่นะคะแม่ผึ้งก็ได้ทำการนำดินนะคะ ลงอ่างใหม่เนาะที่แม่ผึ้งทำอ่างปลูกผักนะคะ ขยายไปอีก3อ่างค่ะ อันนี้เป็นอ่างบัวเนาะจะเอาไว้เป็นบัวอย่างนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะขยายในส่วนใน กระติกอันนี้ด้วย แล้วก็จะย้ายจากข้างในนี้ด้วยนะคะ เขาหนาแน่นเกินไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะ ย้ายให้ ขยายให้บางลงเนาะเอาไปปลูกทางนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ทำการถอนนะแม่ผึ้งก็จะถอนต้นที่ เขายังไม่ค่อยโตนะคะ โตแล้วก็จะปล่อยให้อยู่ในนี้เลยนะคะ ก็จะ เอาต้นที่ไม่ค่อยโต นะคะ ไปลงกับกระมัง สีเขียวสีฟ้าพูดผิดนะคะ ส่วนที่โตๆก็จะปล่อยไว้ที่เดิมนะคะ อีกหน่อยก็จะมีต้นเล็ก เนี่ย ก็จะมีต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ โตขึ้นเดี๋ยวแม่ผึ้งก็จะย้ายเอาอีกนะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะ มาถอนนะคะ จะเอาต้นที่ นี่ อุ้ย ต้นนี้รากน้อยจัง โอ้ยล้วงไม่ลึกอะ ล้วงไม่ลึกต้องล้วงลึกๆหน่อย นี่ อุ้ยหัก นี่ เขาเกิดง่ายนะรากแค่นี้ก็ ใช้ได้แล้วนะคะ นี่ อู้ใบหักเสียดายเลย นี่ อู้ต้นนี้เสียดายจัง ขาดเลยปุดเลยดึงแรงไปหน่อย นี่ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยได้เลย นี่ ต้นใหญ่นี้ก็จะถอนออกนะเพราะว่าเขาใหญ่แล้ว ให้ต้นเล็กโต นี่ใหญ่ออก นี่ ปลูกวันนั้นเองดูวันนี้เขาโต โตเร็วมาก อุ้ย จะเอาต้นโตๆออกเพราะว่า เดี๋ยวเขาก็โตขึ้นต้นโตๆจะย้ายไปฝั่งโน้นจะใส่กระถาง นะ ก็ปลูกปกติค่ะ กดลงหน่อย ปลูกลงไปเลยจ้า ใบสูงมากเลย ต้นสูงมาก ไป นี่เราไปปลูกกับต้นนี้ กับกระถางนี้ นี่ ต้นอ่อนๆเลย ตอนนี้เขาก็ยังงัวเงียอยู่นะ <laughs> เขายังไม่ตั้งนะ พรุ่งนี้เช้าเลยเขาก็จะตั้งตรงดิ้งนะคะ วันนี้เขายังอ่อนแออยู่ ก็พอดีเลย กระถางนี้ เต็มกระถางพอดีเลย นี่ พอดีเลย ไม่บางไม่หนา เดี๋ยวเขาก็โตนะคะ นี่จ้า อันนี้ก็พอดี โอเค อ่ะ ถ่ายรวม อันนี้ก็รอให้เขาโตอีก นี่ก็รอให้เขาโต เดี๋ยวเขาก็โต เดี๋ยวเขาก็โตอีก เดี๋ยวเขาก็มีมาอีก เดี๋ยวเขาก็โตขึ้น แล้วเขาก็มีมาอีก